สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แต๊กขออนุญาตเป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว 1 วันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรนี้บอกเลยว่าใครทำตามรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ แต๊กจะใช้เป็นสันนอกหมูนะคะ นำมาหั่นแล้วก็หมัก หมักด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาปรุงน้ำซอสกันต่อเลยนะคะ ซอสพริก 1 ทัพพี ซีอิ๊วขาว 1 ทัพพี ซอสหอยครึ่งทัพพี ต่อด้วยซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำส้มสายชูนะคะ 1 ทัพพี ซีอิ๊วดำ 1 ทัพพี น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ สุดท้ายน้ำเปล่า 3 ทัพพีนะคะ แล้วก็นำไปตั้งไฟ คนให้ทุกอย่างละลายเดือดเข้ากัน เสร็จแล้วเราไปลวกเส้นกับผักต่อกันได้เลยค่ะ เส้นนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทุกคนชอบเส้นแบบไหนสามารถลวกแบบนั้นได้เลย แล้วก็นำลูกชิ้นแล้วก็หมูที่เราหมักไว้มาลวกต่อได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำนะ ลวกให้สุกก็จะได้ประมาณนี้เลย กับลูกชิ้นแต๊กจะใส่ไม่ยั้งเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทำกินเองคือใส่ได้เลยแบบจุกๆ แล้วก็เอาน้ำซอสที่เราปรุงไว้มาราด จังหวะนี้คือต้องมีคนหิวแน่นอนทุกคน หนูบอกเลยว่าสูตรนี้มันอร่อยมาก แล้วทำง่ายสุดๆ เสร็จแล้วแต๊กจะปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือกระเทียมเจียว แล้วก็จะเป็นถั่วลิสงป่นนะคะ นี้โคตรอร่อยไปทำตาม